ตายซะโดนตด
พลิก พลิกเปลี่ยนจากซ้ายไปขวาได้มันก็ตายเด็ก
ตด ตด
ขอหาทางตีเน็ตก่อน
<laughs> ใครเขาถอยกันใครเขาถอยกัน เรียบร้อย ได้อีกได้อีก ไม่นะแป๊บนึง โดดไปแล้ว อันนี้ก็ฟิกเอสเลยสวย
รับอยู่รับอยู่ ทัดกันทัดกันทัดกัน ชิบหายแล้วโอ้โอ้ชิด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 เบ่งมึงเบ่งหน่อยเบ่งหน่อยเบ่งหน่อยแต่กูรู้สึกไม่รู้กูแหลกกูเลยแบบคอมโบไม่ตรงคอมโบไม่โดนเลยก็ยังแหลกอยู่วะปิง
อ่าฮะ เข้าใจเข้าใจ
แย่
เน็ตไม่ดีแล้วเล่นยีน่ามันเล่นยากโคตร
บางวันก็ดีบางวัน
เฮ้ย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 โอเค
ก็ห่วยแตก
ตายซะตายซะ
นี่คืออะไร ตายดิ
ตายซะ ตายซะโดนตด
พลิกเปลี่ยนจากซ้ายไปขวาได้มันก็ตายเด็ก
ตด ตด ตดตด ตดทั้งวันกูบอกเลย <laughs> แต่อีก เริ่มเฮดแหละ มันน่าจะดึงได้ปะไม่เป็นไรมั้ง อนุญาตนะฮะ อ่ะโดดมา
โอ้
โดดมาไม่ได้โดดออกนะจ๊ะจุ๊บ จะเอตัวเอง จะหิ้วอะดิ <laughs>
ทำไงเดี๋ยววะ
ยังไม่สี่
ขอหาทางตีเน็ตก่อน
อย่าดึงอย่าดึง โอเค easy บูฟรี อีสปอร์ต <coughs> มีคนตี เด็ก
ไม่รอด
กูบอกเลยว่าทั้งวันอะจิมมี่เฮ้ยไม่ทัน
ร้อย
ความช่วยเหลือมาช้าไปหน่อย ใครเขาถอยกันใครเขาถอยกัน อะไรกันครับเนี่ย
แย่
โอ้ย ไม่เป็นไรสู้ๆเพื่อน ไหนมีคนทิ้งเงาไว้ไหน มีเลเตอร์ตัวหนึ่ง เรียบร้อย very good
มาไปเยอะ
นั่นน่ะสิ <laughs> ล่างในโลกโจก วิ่งตรงแบบ อุ้ย
อันนั้น
น่าแวะมากๆตรงนี้ ได้ได้ เฮ้ย
โอ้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 แรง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 
ไปละเจอกัน
โอ้ย พี่เจมส์ไม่ไหวกับแวน
เมื่อกี้ถ้ากูเอาสเปซมาฝากนี่นะจะหา
เมื่อกี้มึงเอามาละแต่กูยังไม่ตายเจ
<laughs> แต่ไม่ตายเฉย
ตอนนี้ซาต้ามันเหมือนวอลขาดอะพอบินมาก็กลับมาเป็นตัวโหด พอบินหมดก็ร้องไห้เหมือนเดิม
<laughs> อุ้ย ได้แค่โปกโปกว่ะแป๊บนึงนะ
Human form! Our Slayer Lane tower is under attack.
โอเค เคลียร์
Beware of the brush.
เกมมันโหดอย่างนั้นเลย เกมเล่นง่ายไง
เฮ้ย ดึงถูกตัวด้วยโอ้ shit ไม่นะแป๊บนึง เกือบแล้วกู <laughs> เกือบเหยียบไอ้ ถาดบาร์บีคิวตาย
อุ้ยซิวปลาด้วยเหรอ อ้าวซิวเหงาอีก
มันว่าวแล้ว
In night's shining
ตายไว้แล้วตายแบบไม่ได้เดิน
<laughs> เอามีคนทิ้งเงา
แซดอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องไปรับใส่
โอ้
เอาอยู่
กูโดนเต็มเวลา อีเทล อย่าล้มนะอย่าเพิ่งล้ม
ทำเวฟมันเนี่ย
ใคร เอาเว็บไหนดี โอ้โหมันเกราะดิ
Dark Slayer has been summoned.
ต้องเล่นแบบแรกๆ เห็นภาพแบบ เล่นเปิด60 เฟรมแต่เห็นแค่ประมาณ 20 เฟรม
โอ้ยอีกแล้ว เฮ้ยมันกัน อีซี่ขอโทษเพื่อนเรียบร้อย ไปเลยจ้า
Farewell.
เคลียร์คีปแป๊บ
เยอะไปเยอะไป ไม่ช่วยกัน
Mere sound do I cause, for I
หนึ่ง
โอ้โห
run on self.
แล้วโดนจับไง เรียบร้อยเลย ปา
เอ้ยทำไมเทลไปอยู่ตรงนั้น
ผม ร้อย โอเคตีหมดด้วย51หมดด้วย
1 นาทีน่าจะปั๊มทัน คีปดันหมด
มันไม่ตีอ่ะเพราะมันตีอยู่คนเดียว
ปล่อยล่างเลยเคลียร์เวฟ เอาปล่อยกลางอีกแล้ว กำลังไปไกลโคตรโคตรโอเค
Holy Dragon
นี่นะ
You
ล้ำหน้ามันฟิกแล้ว
Liliana.
เฮ้ยสุดเกิน โอ้ย <laughs> ตัวไหลเฉย โอ้ย shit แป๊บ
Keep an eye on Teamy.
โอเค กูได้ตัวแบนละแบนแก๊กก็ได้วะ <laughs> มีปัญหากับทีมตัวเองเนี่ยแหละ เพื่อนโดดไปแล้ว ระเบิดไปแดกโอ้โห ลืม เชื่อจะตายไปแล้ว โอ้โหขี้ โอ้ my god เยอะจัด
วีน
นึงนะ
โดนฟิกอีกอะ
เทลหาตีเมื่อกี้
Life's but a dream.
เอาไปครึ่งหลอดดิป่า
โอ้ชิบหายละ เจกลางเลย
Shining bright, all bathed in pure white.
ตีป้อมเหรอ จะน่าเสียดายก็ใช่ไหม
เฮ้ย
ยังไม่ตี
อะไรวะ
Sound do I
ยังไม่ตีนะ
มันเดินไปทางนั้นเฉย
For I run
หรือมันจะลดแล้วปะน่าจะลดแล้วขอบแล้วดิ
โอเค
ตี
เชิงอยู่
แต่ไปไม่ได้ไม่เป็นไรอยาก
ไม่เป็นไร โอเคเพน มาได้ทันเวลาพอดี
แรกมาแล้วเหรอ กูได้เฉยเลย
ตายเหอะ
ไม่สวย
แวนเออ ตกดาวแป๊บ
กดมาเพื่อนตีกันได้กัน
โอ้โหชิต
ตันกันตันกันตันกัน หายโอ้โอ้ชิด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 เบ่งมึงเบ่งหน่อยเบ่งหน่อยเบ่งหน่อย
มันไม่เบ่งด้วยมันนอนเซนส์ในเฮียนี่
มันต้องสาม
สามตัวไม่ใช่เหรอเมื่อกี้มันมาทั้งเวฟ
ตัวถึงจะเบ่ง มันต้องสาม
อะไรวะ
เรา ไม่ให้สามตัวหมายถึงคนด้วย
อ๋อเหรออ๋อคนด้วยใช่ไหมนึกว่าแค่คีปโอลี่
เออต้องคน ไม่สามตัว
กำ
คีบไม่เกี่ยว
อ๋อต้องฮีโร่สามตัวถูกปะตอนแรกนึกว่าคีป
มาถึงจะหยุดถึงจะหยุด
เออ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะบุญ
ใจหายใจคว่ำ
เห็นมาสองตัวแล้วไม่มีคลิป เหงาอะทีนี้ มีตัวอะไรตีบ้างป้อมแตกอยู่สามทางอะ
แตกปะ โอเค การกลางแป๊บ
มันต้องกันกลางกัน ว่ามันจะ กลัวมันจะฝืนมากกว่า
ใช่ น่าจะฝืน
ไม่ฝืนไม่ฝืนมาแค่สอง แก๊กฟิกแล้วแก๊กฟิกแล้ว
อันนี้ก็ฟิกเอสเลยสวย
เอาฟิกแล้ว
มุลาดล้ม โอ้โหยังตึกวิ เจอกัน สวย กดไลค์
เรียบร้อย
กดไลค์ กดไลค์รัวๆ โอ้ย yeah ดาวที่สองของวัน โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อยากสนับสนุนกด Donate หรือสมัครรายเดือนกับผมก็ได้นะครับ ตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะ โอเค ว่างๆ มาดู stream กันได้นะครับผม ประมาณค่ำๆนิดนึงนะ อยู่ที่ช่องนี้แหละ YouTube แล้วเจอกัน